ครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยน้ำควบคู่กันไปน้ำนะครับใบที่ตกกาบแล้วนี่นะครับ ใบแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เกิดขึ้นมานะครับให้พี่น้องปาดได้เลย ปาดแบบเฉลียงนะครับ สวัสดีครับ เสาร์นี้อยู่สวนกล้วยหอมหน่อยครับพี่น้องครับ กล้วยหอมสามเดือนนะครับคุณนะ กำลังงามเลยนะครับใหญ่แข่งกันเลยนะครับ มาขึ้นน้ำกล้วยครับพี่น้องครับ แปลงนี้ผมขึ้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแปลงนี้สามร้อย สามร้อยต้นนะครับแล้วก็ แปลงใหญ่นั่นก็สองร้อยนะครับ กำลังงามนะครับ สำหรับสูตรปุ๋ยนะครับผมผมบอกไปแล้วนะครับได้ให้พี่น้องไปเลื่อนหามันคลิปเก่าๆผมนะครับ สูตรปุ๋ยนี่ผมบอกแทบจะทุกคลิปเลยนะครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งประมาณฮอดหานาทีนี่ก็จะรู้นะครับเพราะว่าผมจะบอกสูตรปุ๋ยเบิดเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับใส่ปุ๋ยสูตรอีหยังนะครับจน จนกล้วยหอมเฮาใหญ่นะครับใส่เป็นปุ๋ยอีหยังนะครับผมบอกไว้เบิดแล้วนะครับให้พี่น้องไปหาเบิ่งเอานะครับ กล้วยหอมสามเดือนนะครับ งามปานหยังเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่ง กล้วยหอมที่แตกปีนะครับ ให้ผมกับปล่อยน้ำใส่ร่องไว้ การตัดแต่งใบกล้วยนะครับกล้วยหอมหน่อย ตัดแต่ใบมันตกกาบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมสิตัดแต่งให้เบิ่งนะครับ ตัดแต่งเฉพาะใบที่ตกกาบนะครับกล้วยหอมใหญ่นะครับ ถ้ากล้วยหอมใหญ่แล้วประมาณ หกเดือนนะครับให้ตัดแต่งเหลือสิบสองนะครับ อันนี้ผมปล่อยน้ำใส่นี่ ถ้ากล้วยที่แตกปีหรือว่ากำลังสิแตกปีนะครับให้พี่น้อง ตัดใบออกให้เหลือเจ็ดนะครับเด้อ เหลือเจ็ดใบนะครับเพราะว่าพวกน้ำพวกปุ๋ยอหย่างที่เฮาให้ไป จะได้บ่ไปเลี้ยงใบร้ายจนเกินไปนะครับ จะได้มานำนำมาเลี้ยงปีเนาะ จะเฮ็ดให้กล้วยเฮา หน่วยใหญ่ นะครับหวีใหญ่ ปีก็ใหญ่นะครับ นี่ อันนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้มีสี่หวีนะครับตามต้นมันต้นนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับสงสัยบ่พอน้ำนะครับ มาเบิ่งอีกต้นนี้ เริ่มออกแล้วครับออกปีเรื่อยๆไล่ๆกันไป ขึ้นน้ำกล้วยแล้วแล้วก็สิตัดหญ้าต่อนะครับ นี่นะครับเมืองอันนี้ อันนี้สิได้ตัดปีแล้วนะครับ ผมถ่ายอีกเครือหนึ่งก็คือ สิถ่าตัดพร้อมกันสามเครือนะครับ อันนี้ตัดเหลือเจ็ดใบนะครับ งามๆเลยนะครับ จากสภาพดินนะครับเด้อ สภาพดินแบบนี้นะครับ กล้วยหอมของเฮานี่ ประมาณห้าหกวีนี่ครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าถ้าแปดถึงเก้าวีนี่ จากกล้วยมันสิหน่วยใหญ่นะครับ จากสิได้น้ำหนักหลายๆ มันก็บ่ค่อยมีน้ำหนักนะครับเด้อเพราะว่ากล้วยมันหลายหวีจนเกินไป ถ้าห้าหกหวีนี่โอเคครับ มาเบิ่งทางนี้นะครับ ทางนี้ก็ แตกปีแล้วนะครับ เริ่มแตกปีไล่ๆกัน ถ้าดูแลดีนะครับ ประมาณแปดเดือนนะครับแปดเดือนก็แตกปีแล้ว นะนี่ สวยงามครับ กำลังงามเลย เอาเดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นน้ำกล้วยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิมา พาพี่น้องตัดแต่งใบกล้วยหอมหน่อยนะครับเด้อ วิธีใส่ปุ๋ยหยังผมก็บอกไปเบิดแล้วเรียบร้อยนะใส่หน่อยๆแต่ใส่ดูนะครับ ที่ผมใส่ปุ๋ยผมก็ใส่เทละกำมือนะครับ บางส่วนเพิ่นก็ต้นทุนหลายเนี่ยเพิ่นก็ใส่เป็นถ้วยนะครับ ใส่เป็นถ้วยแล้วก็ใส่ดูก็ได้เด้อครับเด้อ มันก็งามเร็วคือกันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยน้ำควบคู่กันไปน้ำนะครับ เพื่อประหยัดปุ๋ยเม็ดน้ำนะครับ มาเบิ่งวิธีการตัดแต่งใบกล้วยน้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตัดแต่งนะครับ เลือกเลือกใบแบบใดนะครับ ไปเบิ่ง สั้นเลยนะครับเด้อมื้อนี้ผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับลืมนะครับ นี่ แบบนี้ตัดออกได้เลยนะครับเด้อ ใบที่ตกกาบแล้วนี่นะครับ ใบแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้ แบบนี้ก็ตัดออกได้เลยนะครับ บ่ถนัดปานใดเนาะ ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดจำๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมบ่ถนัดครับ ผมมือเดียวเนาะ ตัดออกได้เลยนะครับ เอาเบื้องต้นนี้นะครับ คือกันนะครับ ปุ๋ยนะครับเอาเดี๋ยวสิผมผมสิบอกอีกจะคลิปด้วยครับเด้อสูตรปุ๋ย ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับเริ่มปลูกนี่ใส่ สูตรสิบห้า สิบห้านะครับเด้อก่อนลงหลุมนะครับ สูตรสิบห้าหรือว่ายูเรียก็ได้นะครับสองสูตรนี้ ใส่ลงไปเลยนะครับหลังจากนั้นปลูกได้ยี่สิบมือแล้วกล้วยกล้วยเริ่ม เริ่มแตกใบ สามสี่ใบนะครับเริ่มใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยจะใส่ ยูเรียก็ได้นะครับหรือว่าจะสิบห้า สิบห้าก็ได้ ใส่สองสูตรนี้ สลับสับเปลี่ยนกันก็ได้เด้อคือผมผมใส่สองสูตรนี้นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปลางเทื่อก็ผสมเอานะครับสองสูตรนี้ นะครับจนกว่า กล้วยเราจะฮอด ห้าเดือนนะครับ ห้าเดือนจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นปุ๋ยหมักเด้อครับเด้อ วันนี้ผมจะใส่สูตรปุ๋ยคูณสามนะครับมีปุ๋ยน้ำผสมพร้อม นะครับ ก่อนที่ผม ใส่ปุ๋ยเม็ดทุกครั้งนะครับแล้วก็ผมจะตามด้วยปุ๋ยน้ำตลอดนะครับเฮ็ดแบบนี้อยู่ตลอด อันนี้ริบหัวผมเลยเนี่ยนี่ ริบหัวผมเบิดเลยกล้วยอยู่นี่ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว มือหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง มาฉีดปุ๋ยน้ำนะครับแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยขี้งัวนะครับเดี๋ยวมือได้ผมว่างก็เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับค่อยพ้อกันมือหน้านะครับเด้อฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ นี่ถ้าพี่น้องท่านใดติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับกล้วยหอมแปลงนี่น้อยแห้งอีหลีเลยครับเด้อ วันนี้ผมเลงปุ๋ยเลงอีหยังเข้าไปมันก็เลยนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ งามไวปะยัง เอาค่อยพอกันมื้อหน้าครับผมสวัสดีครับ